ตอนนี้ทำกองนะฮะกอง ถัง เท่าไหร่วะ150 ลิตรป่ะ150 ลิตร อันนี้ก็จะขึ้น บนนะฮะลงล่าง แล้วก็ดันหนุนขึ้นมา ดันหนุนขึ้นมาแล้วก็ลง มานี่ก็ลงล่าง แล้วก็ ออกบนนะครับลองดู
อันนี้ก็จะใส่ข้างใน
นี่ก็เจาะ เอาเข้าอาจจะเอียงๆหน่อย นะฮะ เดี๋ยวนี้
ข้ามมาดีกับเสาพอดีเลย
ก็จะลงนู่น ตัดเรียบร้อยจะใส่ เข้าไปแล้วออกนู่น
จะออกกลางมากไหมพี่
เลยหน่อยนึง
เออประมาณนี้นะ
เอาเข้ามาอีกหน่อยประมาณนั้น ส่วนตัวนี้
อันนี้น้ำลงล่าง
ก็จะลงข้างล่างอีกทีหนึ่งแล้วก็วกขึ้นมาออกตัวนั้นนะครับ ก็ ใส่ลงไป
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตอนนี้ก็เตรียมเปลือกหอยนะฮะเปลือกหอยเก่า ก็จะลง ตัวนี้ก่อน พอดีใส่อิฐไปรองก้น ให้ความสูงก็ประมาณหนึ่ง นะครับเน้นที่เวลาน้ำลงมาแล้วให้ตะกอนมันนอนดีที่สุดแล้วให้ออกท่อนี้ นะครับท่อเข้าจะสูงกว่า นะครับ รอดูเดี๋ยวอีก สักหน่อย นะครับ ก็มาตัวนี้ก็จะเป็นไอ้เปลือกหอยนะครับใส่ ขึ้นมาประมาณนี้ เพื่อดักหน่อยนะครับ แต่ว่าจะ ใส่ UV ด้วย แถวๆนี้แหละ นะครับ นะ ก็ทดลองแล้วทดลองน้ำแล้วว่า ปั๊ม ตัวนี้จะมีแรง ดันไหม ตอนนี้ก็ทดลองน้ำขึ้นมาละนะครับ น้ำขึ้นมาละ ต้องลองดูก่อนว่ามันจะ โอ้ไม่หมุน ส่งน้ำทันกันไหม ตัวนี้ยังไม่ใส่กรอง ยังไม่ใส่กรอง นะครับ ก็ ระบบโฟน้ำนะครับดึงน้ำจากตรงนี้มา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกนู่นก็ถือว่านะครับการดูดของมันก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะ เดี๋ยวใส่กรองตัวนี้ก็ให้รู้เรื่องเลยทีนี้เอาให้ใสเลย นะครับ ตัวนี้ใส่แค่ตัวนี้ ตัวนี้จะใส่ UV เข้าไป หลอดเล็ก ฆ่าเชื้อก่อนเลยฆ่าตะไคร้ก่อน แล้วมาตกตะกอนตัวนี้ละเอียดเลย นี่นะก็คือ ตัวนี้ เราจะกำจัดตัวนี้ ให้หมดช่วยกันเพราะว่ามีกองข้างหลังบ่อปลามันไม่ไหวนะครับไม่ไหว ตัวนี้ใสแล้ว แป๊บเดียวใสเลยนะ ก็โอเคเพราะว่าถังมันสูงด้วยนะครับถังมันสูงด้วย ระยะมันได้ ส่วนกองที่สองก็จะใส่เป็นหินภูเขาไฟนะครับ เราหมดละมีแค่นี้ มีเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ตักใส่ ไม่มี ลองดู เดี๋ยวน่าจะเอาใยมา ถึงไหนบุญ
ครึ่งถังอะประมาณครึ่งถัง
ทิ้งถังหมดไหม ลอยเลยใช่ไหม อันนี้น้ำสูบขึ้นมานะ มากองหนึ่ง กองหนึ่งมา กองสอง ก็โอเค เดี๋ยวลองสภาพนี้ไปก่อน ลองสภาพนี้ไปก่อน
ร้อน